さよなら。
何も卑怯とは言わねえよ、海軍。海賊の歴史を変えて、疲れ切った新力たちに、そりゃあちょっと野暮じゃないか。そんなに怖いか、新時代が。
จะจ่ายแพงกว่าไปทำไมในเมื่อคุณสามารถเติมและได้เพชรที่มากกว่า ขอแนะนำยาดาเกมเซ็นเตอร์ ราคาถูกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้หมดไม่สนลูกใครไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Bounty Rush Call of Duty Blue Archive หรือ Harry Potter Magic Awaken และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่เพจยาดาเกมเซ็นเตอร์ในลิงก์ใต้ description ได้เลย เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะผมมาอยู่กับตัวละครแชงค์ฟิล์มเลสกันบ้างนะผมกับตัวละครสมัครที่เคยเป็นโนหนึ่งมาก่อนนะผมแต่ณปัจจุบันเนี้ยก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเล่นยากขึ้นกว่าเก่าเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ก่อนนะผมไม่จำเป็นต้องพึ่งพา stack attack อะไรมากขนาดนั้นนะผมขอแค่ปาดโดนคือเกือบตายทันทีนะฮะแต่สมัยนี้เรียกได้ว่าถ้าไม่มี stack เนี่ยปาดใครไม่ค่อยตายเท่าไหร่เลยนะผมแล้วตัวใน meta ปัจจุบันเนี่ยมีการกัน knockback หรือซัดปิวที่เยอะมากๆเลยนะผมทำให้มีผลต่อการเก็บ stack ของเราโดยเฉพาะกับบิ๊กมัมหรือโซโลนั่นเองนะฮะหรือนิกะที่อยู่ในธงที่เกรดมากกว่า 80%ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่สามารถถูกซัดปิวได้นั่นเองนะฮะนี่ก็แค่ตัวละครที่ป้องกันไม่ให้เราเก็บ stack ได้เฉยๆเองนะผมยังไม่พอนะผมยังมีตัวละครตัวอื่นที่สามารถลบฮาคิของเราได้อีกด้วยนะผมเช่นตัวละครอย่างคิงเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นะฮะนิกะบิ๊กมัมไคโดบุ๊กและอีกหลายๆตัวอีกมากมายนะผมเพราะฉะนั้นนะผมการเล่นแชงเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงกับตัวละครที่สามารถลบฮาคิเราได้ก่อนนะผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะผมโดยหลักๆแล้วนะผมจะถูกแบ่งออกเป็น2เงื่อนไขนะฮะ1คือถ้าเรามี buff นะผม buff อะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ว่าจะเป็น Attack หรือ Defense นะฮะแล้วไปโจมตีศัตรูหรือถูกศัตรูโจมตีแค่นั้นง่ายๆนะผมคือฮาคิหายทันทีนะผมตัวละครที่ถ้าเกิดว่าเราไปโจมตีศัตรูแล้วฮาคิหายก็เช่นตัวละครอย่างนิกะคิงเวอร์ชันแรกแล้วก็บุ๊กนั่นเองนะผมส่วนตัวละครที่เราถูกตีนะฮะแล้วฮาคิหายก็จะมีตัวละครอย่างไคโดวิ่งโซโลแล้วก็นามินะฮะแต่ส่วนของโซโลกับนามินะผมคือแชงค์ไม่จำเป็นต้องมี buff ก็ฮาคิหายได้ทันทีนะผมขอแค่โซโลชนะสีนะผมส่วนนามิแค่ตีให้โดนก็พอคือสามารถลบฮาคิได้เลยนะฮะ2นะผมติดสถานะแล้วฮาคิหายนะผมก็จะมีตัวละครอย่างเช่นบิ๊กมัมโลแดงแล้วก็คิงเวอร์ชัน2นะฮะแล้วก็อุซปบุกถล่มโอเนอาชิมะนั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นนะผมพอเรารู้แล้วว่าใครทำอะไรเราได้บ้างนะผมเราก็จะได้หลีกเลี่ยงได้ถูกนะผมหรืออย่างน้อยๆก็มองไปทางเลือกได้บ้างนะฮะว่าถ้าเราจะต้องเข้าหาตัวละครเหล่านี้เราควรต้องเข้ายังไงนะผมแล้วไปปรับใช้ตามสถานการณ์ต่างๆนะผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นถ้าเกิดว่าเราถูกไคโดวิ่งโจมตีแล้วเรามี buff เนี่ยฮาคิเราจะหายทันทีนะผมเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะที่เรายังไม่มี buff นะผมแล้วเราเจอไคโดนะฮะให้เปิดไคโดด้วย skill 2แบบชาร์จไม่เต็มนะผมแล้วเน้นโจมตีปกติแบบ1 2ไม่ให้ knockback ศัตรูนะผม พยายามให้ตัวเองไม่มี buff นะผมแล้วรีบพยายามทำให้เลือดศัตรูน้อยที่สุดก่อนที่จะปิดงานด้วย skill หนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะทำให้หลีกเลี่ยงการโดนลบฮาคิก่อนที่จะเริ่มต่อสู้ได้เหมือนกันนะผมส่วนกับตัวละครอื่นๆนะผมก็ให้ดูตามเงื่อนไขของแต่ละตัวเลยนะผมว่าเราควรจะเข้าเล่นยังไงนะฮะโดยภาพรวมนะผม meta นี้แชงก็ถือว่ามีความลำบากมากขึ้นจากเดิมนะผมแต่ก็ถือว่ายังเก่งอยู่ดีนะผมถ้ารู้ทางหนีทีไล่ดีๆนะผมกับเล็งหาตัวละครที่เราสู้ง่ายนะฮะแล้วก็เก็บ stack ง่ายนั่นเองนะผมก็ยังสามารถที่จะไล่ฆ่าศัตรูแบบเป็นผักปลาได้เหมือนเดิมเลยนะผมส่วนของทางด้านของเซตเหรียญนะผมใช้เป็น3โบอานะผมก็จะมีทั้ง damage ทั้งมีลด damage ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ที่ผมใช้เซตนี้หลักๆเพียงเพราะผมอยากจะได้เน้นเลือด attack แล้วก็ defense ติดมาบ้างนะฮะเพราะว่าตัวละครที่ตีไม่สน defense เนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากๆใน meta ปัจจุบันนะผมการที่เราไม่ใส่เลือดไปเนี่ยโดนบาจารังกันเข้าไปเต็มๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวเลยนะผมแต่ใน meta ปัจจุบันนะผมเซตที่ผมว่าจะใช้กับแชงในอนาคตนะผมก็คือเซตของ3ไคโดนั่นเองนะผมออฟที่จะใส่ก็จะใส่แบบนี้ที่เห็นเลยก็คือแบบโบอานั่นเองนะฮะแต่เซตนั้นน่ะยังทำไม่เสร็จนะผมก็เลยใช้เซตนี้ไปก่อนนะผมส่วนทางด้านของปาร์ตี้นะผมก็ใช้เป็น sup เขียว 171.6% นะผมกับ5 แท็กสายหมัดนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะผมว่าแชงฟิล์มเลสกับ meta ปัจจุบันเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะผมไปดูกันเลยครับ 10 บาทก็สามารถลุ้นเป็นเจ้าของ ID ดองเพชร 1,000 ถึง 5,000 เพชรได้ แนะนำเว็บนี้เลยครับ Zombie Rush เว็บสุ่ม ID ดองเพชร No Gear 100%นอกจากนั้นยังไม่พอมีโอกาสลุ้นได้ EX ติดมาใน ID อีกด้วย มีทั้งระบบ iOS และ Android กดลิงก์ใต้ description ได้เลย เอาแล้วผมมาอยู่เกมแรกนะผมกระดาน Chandora Stage นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่า line up เราเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะเราเลยจำเป็นต้องเข้าธงกลางก่อนนะผมเป็นตัวเดียวที่สามารถที่จะบุกได้นะตอนนี้นะผมแล้วคิงเนี่ยก็น่าจะเป็นสาย support เรามากกว่านะฮะโอ้ดีเลยนะผมเป็นโอเด้งล็อกแล้วก็โดดปาดไปก่อนเลยได้ stack มาหนึ่งแล้วก็ดึงฮะโอเคครับผมเพื่อนดึงให้นะผมอย่างนี้ก็แค่โซนไว้ก็พอนะฮะเหมือนธงที่สองเป็นใครครับผมโอ้นิกะว่ะถ้านิกะเรายังไม่บุกแล้วกันนะผมไม่งั้นฮาคิได้หายแน่ๆนะรอ skill หนึ่งก่อนแล้วกันนะผมฉีกมาที่ธง2ก่อนแล้วกันนะผมเผื่อมีใครมานะฮะเป็นคิงฝั่งตรงข้ามใช่ปะเห็นไฟอยู่ข้างหลังโอ้โหหลังติดไฟแบบนี้ไม่อยากเล่นเลยนี่กะตรงกลางใช้บาจารังกันไปแล้วก็โดดปาดเลยแล้วกันเอา stack ก่อนนะผมกดท่า2เพื่อนหนีออกมานะผมหลบ damage ด้วยแล้วก็เสียบไปโอ้แต่บิ๊กมัมมันล้มก่อนนะผมรอจังหวะแล้วเข้าไปใหม่นะผมนี่กะใกล้ตายแล้วขอแทงหน่อยละกันเอ้าไม่โดนเฉยเลยไม่เป็นไรเพื่อนเราฆ่าให้อุ้ยโดนสายฟ้าช็อตนะครับผมบิ๊กมัมมาเดี๋ยวเล่นกับบิ๊กมัมก่อนแล้วกันเสียบเข้าไปเลยนี่ไงแตกไปแล้วผมตรงนั้นเหมือนมีคนอยู่เป็นคิงก็โดดปาดอีกทีนึงโอ้โหตายยับยับโอ้ฟ้าผ่าพอดีโอเคไม่เป็นไรครับผมเดินอ้อมก็ได้ฮะเป็นไคโดซะด้วยนะผมเดี๋ยวรอรู้ว่าเพื่อนเราจะเล่นไหมนะผมนี่ไก่อยู่ตรงกลางนะน่าจะกันได้แหละ โอเคโดนช็อตไปนะผมงั้นผมขอ stack ได้ไหมนี่เพื่อนขอแล้วกันขอตีฮิตที่3โอ้โหมันกระทืบทำไมตอนนี้อะเพื่อนโอ้โห ไม่น่าเลยถ้าจะกระทืบน่าจะกระทืบเร็วๆกว่านี้นะผมเขาโดดไปแล้วนะผมอุตส่าห์ติดบูทแต่ไม่มีคนให้ตีเลยนะฮะเดี๋ยวเดินฉีกไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะผมเผื่อมีคนให้เล่นด้วยอ้าวคิงมาแบบนี้ก็เตรียมหาจังหวะแล้วก็ขามูซาลีเข้าไปเต็มเต็มดอกครับผมหายไปเลยนะผมแล้วก็เตรียมออกไปเล่นบุกบ้างนะฮะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีคนมามีคนมาขอแทงหน่อยแล้วกัน บาจะลังกันแต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บนะผมเดี๋ยวรอดูเพื่อนก่อนแล้วค่อยหาจังหวะโดดท่าหนึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมระหว่างรอ cooldown นะผมโอ้โหเพื่อนโดนกระทืบตายท่านหนึ่งจะมาแล้วฮะแล้วก็คามูซาลีเข้าไปเลยแตกไปเทียบร้อยนะผมแล้วก็แค่โซนไว้นะผมน่าจะไหวแหละฮะดูซิว่าใครมาบุกบ้านเรานะผมเป็นไคโดวิ่งนั่นเองนะผมบิ๊กมัมบิ๊กมัมไหวไหมเนี่ยเพื่อนถ้าไม่ไหวผมรอซ้อนอยู่โอเคโรเจอร์เข้ามาปาดทีเดียวหายไปเอายามาโตะแบบนี้ผมชอบเลยขอชาร์จเต็มดอกเอาเขา dodge ได้ว่ะไม่เป็นไร ค่อยๆนะผมใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่อยๆเล่นโอ้ติด boost เฉยติด boost เหรอก็ตายอยู่ดีนะครับผมโดนคามุซาริเข้าไปก็ไม่รอดนะผมโอ้เด้งใจเย็นเฮ้ย dodge ไปดิ dodge ไปแล้วนะผม dodge ไปแล้ว dodge ไปแล้วขอตีธรรมดาดีแหละตีเข้าไปฟาดฟาดหวดเข้าไปครับผมเก็บ stack ด้วยโอ้บิ๊กมัมมาว่ะเล็งบิ๊กมัมก่อนเลยนะผมนั่นไงโดนไฟมาก็ dodge ได้นะผมแล้วก็แทงเข้าแทงเข้าไปครับผมแทงเข้าไปอย่าให้มันตีเราอย่าให้มันตีเราอุ้ยอุ้ยคิงคิงใจเย็นนะคิงนะเสียบเลยนี่ไงรู้แล้วว่าต้องใช้ท่าสองนะผมแล้วก็เตรียมโดดคามุซาลิใส่บิ๊กมัมไปก่อนแล้วก็เล็งคิงอีกรอบหนึ่งฟันธรรมดาก็พอคิง เรียบร้อยผมแตกหมด2ตัวแล้วผม meta อย่างนั้นเหรอที่จะมาสู้กับอุ้ยโหโคตรแรงเหลือแค่5วินะผมแค่โซนไว้ก็พอนะผมก็เตรียมกิฟฟอนแทงทะลวงเอามีคิงมาพอดีก็เสียบเข้าไปเลยนะผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมแรกนะฮะ ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ID เกม One Piece Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผม กลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง 150,000 คนนะฮะ ต้องการซื้อขาย ID หรือ ID ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลย รับรองปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น โอเคครับผมมาอยู่เกมที่ 2 กันบ้างนะผมกับด่านเรือซันนี่นะผมฝั่งตรงข้ามมีทั้งนิกะทั้งโซโลนะผมฉะนั้นตัด 2 ตัวนี้ออกไปก่อนเลยที่เราจะวิ่งไปหานะฮะเหลือแค่ราชาอลิซาเบลที่ 2 เท่านั้นเองนะโอ้ย มันมาจากไหนวะเนี่ยอยู่ดีก็ warp มางั้นเราต้องปาดมาก็ต้องปาดโดมรันกลับนะผมไม่สนใจทั้งสิ้นอ้าวโดนช็อตอย่างนี้ขอ 1 2 1 2 3 เข้าไปเดี๋ยวผมอ้าวเฮ้ยมัน warp ไม่เป็นไรครับผมกิฟฟอนแทงทะลวงเลยแล้วกันยัดหน้าเขาเต็มๆนะผมต่อไปราชาลิซาเบโลจะมาเล่นอย่างนั้นเหรออย่างนี้ต้องค่อยๆนวดนะผมนี่ตีเข้าไปโอ้โห stun ครับผม stun โอ้โห stun ต่อเนื่องโอ้อะไรวะเนี่ย stun ต่อเนื่องจนตายนะผมโอ้โหน่าสงสารจัดนะผมโคตรดวงดีเลยนะผมอะไรมันติดถี่ขนาดนี้นะผมว่าไม่ใช่ 5%แล้วแหละมันติดทุกฮิตเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ดึงธงก่อนครับผมนิกะมาเล่นแบบนี้เราเตรียมนะผมเขาบาดจะลังแน่นะฮะเตรียมกดท่า2นะผมกดท่า2แต่ยังโดน damage แต่ไม่เป็นไรขอเสียบแทงทะลวงเข้าไปครับผมนิกะก็แหกเหมือนกันเอาชิปแล้วคิงมาชิปโอ้โหยังโดน damage อยู่นะโชคดีที่โดนไม่แรงนะผมนิกะมาช่วยเราไว้โอ้ยเต็มเต็มบาจลังกันนะผมแต่เรารอเลยแล้วรอคามุซาริใส่หน้าเขานะผมรอเขา dodge ก่อนนะ dodge ปุ๊บก็คามุซาริปั๊บผมเรียบร้อยแตกไปนะผมเอาแชงชาร์จเราก็ชาร์จบ้างนะผมเตรียมแทงทะลวงเอ้ยมัน warp ได้โอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยวิชาลับใหม่เหรอเนี่ยเหมือน warp มาแทงเฉยเลยเอาเฮ้ยหายไปไหนโอ้กลับมาสอนผมก่อนโอ้โหผมอยากทำอย่างนั้นได้บ้างนะครับผมชาร์จแล้ว warp ได้นะผมยังกับชาร์จ flicker นะฮะเดี๋ยวเอ้ยซันจิก็มาราชาก็มีแต่ผมเล็งซันจิก่อนนะผมเดี๋ยวมันโดดถีบนะผมแล้วค่อยจัดการกับราชาลายตัดไปนะผมมาเลยเอาตายไปแล้วโดนบาจลังกันไปก่อนนะผมเดี๋ยวกลับขึ้นไปเล่นกับแชงตัวเมื่อกี้ก่อนแล้วกันนะผมไปช่วยเพื่อนนะฮะมันมีท่าชาร์จเคลื่อนย้ายค่าพริบตานะผมเราต้องไปเรียนรู้นะผมขอแทงทะลวงไปเลยละกันนะผมแตกไปนะครับผมนี่ก็ชาร์จแล้วก็ flicker ได้โคตรเท่เลยอยากทำได้บ้างนะฮะน่าจะเป็นเพราะ lag แน่ๆเลยนะผมอันเบอร์ว่ะเล็งอันเบอร์ไว้เลยครับผมแล้วก็โลมลันเข้ามาหนึ่งทีครับผมหลบออกมาก่อนฮะแล้วกดท่าสองหนีเผื่อมันโดนบาจลังกันนะผมหนีออกมาก่อนฮะอันตรายอันตรายโอ้โหดันไปเสียบโดนนิกะดีนะไม่โดน damage นะผมอุ้ยโดนช็อตอยู่ดีชิบหายแล้วไงอย่าเพื่อนอย่ากระทืบไหมกระทืบโอเคไม่เจ็บเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวรอ skill หนึ่งมาก่อนแล้วกันนะผมโอเคมาแล้วอ้าวเคาน์เตอร์พลาดแบบนี้ก็เสร็จผมแดงลมรันเข้าไปเลยผมตัวขาดครึ่งนะครับผมแล้วก็ยึดธงคืนก่อนฮะโอ้โหแต่เราดึงช้ามากนะผมนิกะมาให้นิกะดึงแล้วกันนะผมฝั่งตรงข้ามติด boost โอ้โหอันตรายนะฮะไคโดร่างหมัดมาแต่ถ้าติด boost แบบนี้ก็อันตรายนะผมเราต้องเอาจริงอยู่นะผมอย่าประมาทโอเคโอ้โหฟาดโดนเพื่อนเราที่เกือบแตกเอาติด stun เฉยนะผมโอ้อย่างดีเลยนะผมโอ้เพื่อนเราแตกเลยโดนไคโดฟาดเอานะผมบอกแล้วประมาทไม่ได้จริงๆนะผมไคโดร่างหมัดเนี่ย damage มันล้นนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารีบเก็บได้รีบเก็บดีกว่าครับผมอย่าประมาทดีกว่านะฮะอ้าวข้างบนมีอลิซาเบโลนะผมกับคนที่กำลังดึงธงอยู่ก็เตรียมกระโดดคามุซารี่เข้าไปโอ้โหโซโลพุ่งมากระแทกหน้าเราพอดีเลยผมหลังจากที่อลิซาเบโลตายแล้วผมกดท่า2เลยนะฮะ กิฟฟอนแทงทะลวงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเกมที่2นะฮะ
こまでも続くような青の季節。
โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมกับด่านเกาะมนุษย์เงือกนะฮะผมเราก็น่าจะต้องไปธงกลางเหมือนเคยนะผมเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะฮะเราเป็นสายหมัดแถวหน้านะผมเพราะฉะนั้นก็จะไปพยายามทำให้เพื่อนได้ธงกลางก่อนนะผมเป็นคิดรอด้วยก็โดดปาดไปก่อนลมลันไปหนึ่งทีเกือบแตกนะผมแต่ว่าเพื่อนเรามาเก็บงานได้นะอุ้ยโอ้โหแชงมันก็มาเหมือนกันว่ะงั้นก็เตรียมกิฟฟอนแทงทะลวงเข้าไปเต็มๆอ้าวมันไม่โดนเหรอไม่โดนเฉยเลยงั้นก็ตีเลยฮะไม่โดนก็ตีเลยผมมันแทงทะลวงคืนต้องเตรียมดอทออกมาก่อนโอ้โหเพื่อนหายไปเลยว่ะเฮ้ยชิบหายแล้วไงคิงลบฮาคีได้ก็เตรียมลมลันอีกสักทีหนึ่ง เรียบร้อยแตกโอ้โหแต่มีการ delay ด้วยว่ะแตก2เลยนะโอ้ย กระทืบก็ delay ด้วยโอ้โหเซิร์ฟอย่างดีแต่เพื่อนเราโอ้โหไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเสื้อเหลืองผมจัดการเองกิฟฟอนแทงทะลวงนี่ไงแตก2เลยนะผมหมดตี้เลยนะผมเหลือแค่โซนไว้อย่างเดียวก็พอนะฮะข้างบนมีนิกะมาแล้วนะผมระวังบาจารังกันให้ดีเลยเดี๋ยวรอมันใช้ก่อนแล้วกันเราค่อยขึ้นไปบวกแล้วกันนะผมโยนสายฟ้าว่ะโอ้เสื้อเหลืองไม่เป็นไรนะผมเพราะเขาไม่ติดสายฟ้าช็อตอยู่แล้วบาจารังกันไปแล้วนะผมจำไว้ฮะจำไว้ไอ้ตัวนี้บาจารังกันแล้วเราเล่นได้นะผมกระทืบปุ๊บโอเคหามุมฮะเตรียมอุ้ย พลาดโอ้โหมันกดเคาน์เตอร์ก่อนลืมมองใจร้อนเกินถ้าใจเย็นกว่านี้น่าจะได้ปาดเต็มๆดอกแล้วนะผมก็กิฟฟอนแทงทะลวงไปเลยละกันเอาโดนฆ่าไปซะแล้วนะผมคิดรอเดี๋ยวเดินฉีกออกมาก่อนละกันนะผมขึ้นไปเล่นธง2บ้านเขาก่อนนะฮะน่าจะไม่มีใครอยู่เลยนะผมคิงไหวไหมโอ้คิงตายโอ้ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแผนมากันธงก่อนฮะโอ้โหติด buff พอดีงั้นก็ปาดโลมรันเข้าไปหนึ่งทีหายไปเลยนะผมธงบ้านเพื่อนเล่นให้อยู่นะผมเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องโซนธงกลางไว้อย่างเดียวนะผมโอ้ใช้มาคู่กับฟี่เสื้อเหลืองว่ะแล้วเราขอฉีกหลบออกมาก่อนแล้วกันนะผมเผื่อโดน damage ลูกหลงนะฮะแล้วก็เตรียมรอ skill 2มาก็กิฟฟอนแทงทะลวงเข้าไปเลยเต็มๆนี่ไงล็อกแชงไม่ได้ก็ล็อกลูฟี่แทนนะผมเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะแล้วก็เตรียมล้มรันโอ้โหไม่โดนว่ะเขาฟันโดนก่อนนะผมล้มไปก่อนนะไม่เป็นไรเก็บงานเก็บงานเอาตายไปแล้วนะผมโอ้ยนี่กะมาว่ะบาจะลังกันหลบออกมาก่อนนะผมโยกหลบออกมาก่อนนะอันตรายอันตรายอันตรายโอ้โหมากัน3ตัวเลยมันจะมีลูกหลงมาโดนเราไหมเนี่ยขอขึ้นมาหลบข้างบนก่อนแล้วกันนะผมนั่นไงขึ้นอันตรายนะผมถ้าเกิดว่าตายหมดอะแย่แน่นะผมเฮ้ยหลบออกมาฮะแล้วก็เตรียมสวนนะผมตรงกลางเมื่อไหร่ก็ปาดโลมรันไปเลยแล้วกันโอ้มันตั้งเคาน์เตอร์เต็มเลยว่ะขอกิฟฟอนแทงทะลวงนี่ไงแตกไปซะผมนี่กะเยอะไปหมดนะผมคิดรอคิดรอใจเย็นฮะใจเย็นอย่าให้มันดึงธงดึงอย่าให้มันดึงธง knockback ไป knockback ไปตายเลยนะผมนึกว่าจะ knockback อย่างเดียวนะผมนี่กะมาอีกแล้วนะฮะเวรแล้วไงอย่าดึงธงเพื่อนผมรอ skill แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็โลมรันนะผมนี่ skill 1มาก็โลมรันเลยนะผมแล้วก็เตรียมแทงทะลวงอีกสักรอบโอ้มันย้อนกลับมันย้อนกลับเราก็ dodge สิครับผมเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยอะไรแวบๆไออุซบร่างนี้เดี๋ยวเป็นสายวิ่งซะด้วยนะฮะต้องรีบไปขัดมันด่วนนะผม คิงฆ่ามันนะผมอย่าให้มันดึงธงฮะประมาทได้ยังไงฮะผมอย่าดึงนะเฟ้ยตายไปซะโอ้ยเกือบไปแล้วไงก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายแล้วผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะฮะถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน